น่องไก่ซื้อมาพี่น้องแล้วก็นี่ปลาสลิดซื้อมาทอดเองครับพี่น้องตัวหนึ่ง30 บาท เนี่ยตัวหนึ่งครับพี่น้อง30 บาทมาทอดเองค่ะ แล้วก็นี่มีวันนี้มีแกงขี้เหล็กนะพี่น้อง ออกไปใส่บาตรแล้วก็เลยเจอแกงขี้เหล็กก็เลยซื้อมามีทั้งดอกทั้งใบครับพี่น้องกินด้วยกันนะคะแกงขี้เหล็กแกงกะทินะคะพี่น้อง แล้วก็อันนี้พี่น้องผัดกะเพราเมื่อวาน เสียดายอร่อยใส่ตู้เย็นไว้มาอุ่นกินครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้กล้วยพี่น้องกล้วยสุก ปลาจากที่ไหว้แล้วก็มากินค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเนี่ยถั่วต้มซื้อมา มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้ออยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ เช้าๆค่ะ แกงขี้เหล็กดอกมานะคะพี่น้องอร่อย ขออนุญาตใช้มือนะครับพี่น้องกินปลา ปลาสลิดพี่น้องทอดเองก็กรอบเลยทอดนานไปหน่อย อร่อยครับพี่น้อง ผัดกะเพราเมื่อวานพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้อุ่นเอา มันจากไหนเนาะ ถุงขยะ พี่น้องจะมองเห็นสายน้ำอันนี้น่ะ เป็นสายน้ำที่ต่อจากในห้องน้ำมาหลังบ้านนะพี่น้องไปล้างจานเพราะว่าทางนี้ไม่มีก๊อกครับพี่น้องที่ระเบียงไม่มีก๊อก ซื้อสายน้ำมาต่อเงี้ยพี่น้องยังไม่ได้เก็บค่ะเพราะเดี๋ยวทานข้าวต้องล้างจานเสร็จก็ค่อยเก็บพี่น้อง แกงขี้เหล็กไม่อร่อยเลย จืดเครื่องพี่น้องกินไปเถอะเนาะซื้อเข้ามา ขายว่าเป็นสมุนไพร กินผักเพราหมดพี่น้องเสียดายมัน จะไว้อีกตอนไม่ อร่อยแล้วทิ้งเลยทีนี้ เช็ดก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวให้ไปล้างมือ มันไม่ค่อยอร่อยนะมันจืดเครื่องแต่ว่าชอบกินขี้เหล็กพี่น้อง แต่บ้านขี้เหล็กเต็มเลยงานศพพี่ชายไม่มีเวลาพี่น้องเหนื่อยมากอาทิตย์หนึ่ง ไม่สนใจเลยยอดโครงขี้เหล็กมันเหนื่อย ได้เก็บมาเลย เต็มรั้วบ้านเลย พี่น้องกินกล้วยแก้เผ็ดก่อน นั่งดูทีวีด้วยพี่น้องเบาเสียงไว้ว่ามาออกคลิปเลยดังไม่ได้พี่น้องมันเป็นหนังฝรั่ง ก็โอเคนะคะพี่น้องก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะคะฝากพี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจทำ EP หน้าต่อไปค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้อง อยู่ในประเทศต่างประเทศขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ